คลิปนี้เราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับว่าฉลามหัวค้อน vs ถ้ำใหม่ที่ไหนจะได้เงินเยอะกว่ากันโดยใช้เบ็ดอ่าสามง่ามใหม่เนี่ยแล้วก็ออร่าหนึ่งลูกไปดูกัน เรียบร้อยครับผมตอนนี้ออร่าก็ได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปขายปลากันดีกว่าว่า ใช้คันตีศูนย์กับบ่อหัวค้อนเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ขายปลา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  สองจุดสอง เอ็ม นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ถ้ำใหม่กันดีกว่าว่าจะสู้หัวค้อนได้หรือเปล่าโอเคตอนนี้เราก็ถึงถ้ำใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดออร่ากันโอเคออร่ามาแล้วเริ่ม ผมคิดว่า
โอเคครับ ตอนนี้ออร่าของเราได้หมดลงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้ำใหม่เนี่ยมันจะขายได้เท่าไหร่ จะสู้ฉลามหัวค้อนได้ไหมไอ้บัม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 พามบัมบัมพามสองล้าน สองล้านนะครับ คลิปนี้นะผมคิดว่าฉลามหัวค้อนก็ยังคงเป็น เอ็ม วี พี อยู่นะทุกคน เป็นไงกันบ้างครับ หากชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ อยากให้เราทำคลิป บี เอส อะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาครับ ไปละ บ๊ายบาย